ชูทรัพย์ ส.สารชีพ
วันนี้เราชูทรัพย์เราเจอกัน
เพชรอันดา
ไม่เคยเจอนะ
ไม่เคย
แม่ยาวเหลือเกินนะ กระดูกอยู่ที่เราความสูงอยู่ที่เขา
ครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
ร้อยกว่าไฟต์ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบแปดได้
ปีนี้อายุ
ยี่สิบห้าพอดีครับ
สามไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
แพ้ซันเดย์ครับที่วันแล้วก็
อ่า
ชนะไฟต์ล่าสุดครับ อยู่นี่ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ใหญ่ไหม
สบายครับ
สบายนะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็เป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่นะโอเคขอให้โชคดีครับ
ครับ
ผมเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับ
วันนี้เจอกับใคร
ชูทรัพย์
เคยชกไหม
ไม่
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบเก้าได้น้ำหนักสองปอนด์ไหมเหรอเอาละซ้อมอยู่ชุมพร
ครับ
กี่วัน
ประมาณสามอาทิตย์กว่า
เราประเภทเข่าหรือฝีมือหรือหมัด
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ สิบแปดครับ
สามไฟต์หลังชนะกี่ไฟต์
สามครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ต่อยบ่อยครับ
ปล่อยนะน้ำหนักที่ดีสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดร้อยกว่า
ร้อยสิบเก้าเนี่ยสบายนะคุมกิโลรอบนี้
ประมาณสี่กิโลได้
สบายสบายอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ชุมพรครับ
อ่ะคว้าไปครับเชียร์หน่อยเวฟ
ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวชุมพรเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
เอ๊ะสวัสดีครับ